พูดดังๆหน่อยนะเจ้า
อาตีบอกให้ต้นหอมขายครีมก่อน5 นาที
พูดดังไม่ได้สวยแล้วอุ้ยขายครีมเหรอได้
ให้ขายครีม5 นาที
ให้ขายครีม 5นาที
สิครีม ครีมกระแสเมื่อวานคือดีมากค่ะ หลังจากจบแฉไม่เกิน24
เอาเริ่มเลยเหรอ
ชั่วโมงเอายังอ่ะ
เอาเลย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 อ่ะเป็นไงครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หอมเป็นไงฮะ
ให้ขายครีมด้วย
ที่เพิ่ง launch ออกมา
เซอร์ไพรส์มากค่ะ คือเก็บตังค์มาปีนึงเพื่อออกแฉ
เออ
เพราะว่าขายมาปีนึงนะมันต้องได้แหละอะ ขอแค่ค่ารายการคืนก็พอแล้ว แล้วก็ยังไม่ถึง24 ชั่วโมงได้ค่ารายการคืนแล้ว สักพักมันเริ่มเห็น
ลูกอมจะติดคอมั้ย
ยอดเงินล้านล้านค่ะ
ลูกอมนางก่อน
หุยเป็นล้านล้านเลย
นางอมลูกอมอยู่
โอ
อะ
้
ตรงกลางค่ะ
ดีใจมากคืนนี้ดีใจมากแล้วนะคะ แต่ว่าหน้ามันไม่ขยับค่ะ แต่หอมดีใจมาก แต่คนอื่นเขาบางคนเขาก็ได้กันเป็น10 ล้านนะคะแต่เราอะรู้สึกว่าเราเป็นบริษัทเล็ก
เออเออ
ๆ เราขายของไม่ได้แพงมาก
อ่า
พอมันได้แบบวู้วู้ล้านล้านล้านเราก็แบบดีใจค่ะ
ดีใจ คุ้มไหมคุ้มไหมกับการลงทุนครั้งนี้
ก็ คุ้มค่ะ คุ้มมากที่เก็บตังค์มา1 ปีค่ะ
แล้วคราวนี้ไปออกเมื่อวานเราตั้งเป้ากี่ล้านพอครั้งที่แล้วได้5 ล้าน
ออกเมื่อวานเนี้ยมีความเครียดสูงมากค่ะ เพราะว่า
อ่า
เขาได้เจอใคร เราเล่นขาย
ด้วย
ด้วย
ครีมก่อนขายครีมก่อน
ขายครีมอ่ะ
อาใครคิดก่อน
เครียดด้วยเพราะว่าก่อนที่จะเข้ารายการอ่ะ พนักงานอ่ะ leave group ไปเลย
อ๋อลาออกไปที่ได้ 5,000นะ
โอ้
ไม่ คือพนักงานใหม่ที่มาทำ15 วันอ่ะเขาไม่ได้ลาออกอะไรกับเรา แต่ว่าพอเขาได้เงินเดือนเขาก็leave group ออกไปเลย แล้วก็คือคืนนี้เราจะต้องจัดแฉค่ะเราจะต้องไปขายที่แฉมันจะต้องแบบใช้ทีมงานเยอะมาก เราก็ไม่สบายใจหน้าเราก็กังวลค่ะ แต่ว่า
หน้าเรากังวลด้วย
น่ากังวลเรื่องครีมกับพนักงานค่ะ
น่ากังวล
ใช่
ยังไม่ถึงเรื่องเลย
มันหลาย ๆ เรื่องที่กังวลไปหมดเลย แล้วก็เครียด แล้วก็แต่พอรายการจบ แค่รายการจบปุ๊บเนี่ย ก็ได้เงินค่ารายการคืนค่ะ
ก็คือยิ้มหน้าบานเลยสำหรับต้นหอม
บานไปหมดทั้งบนและล่างบาน อะไรบานได้บานหมด
แสดงว่าสิ่งที่หมอดูบอกว่าเมื่อวานมันคือวันปังมาก
ใช่โอ้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
ถ้าเรื่องจริง
คือ timing เขาดีมาก เพราะว่า พอออกแฉสองรอบติดใช่ไหมคะ กระแสมันก็ดีมาก แล้วก็เช้านี้ยังมาเจอพี่ๆสื่ออีกอะค่ะ ก็ตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปอีกขอบคุณมาก
โอ้
แต่ดีใจใช่ไหม
ไม่งั้น ถามเลยถามมาจากแขก
ดีใจอันนี้ไม่ได้ตัดออกนะตัดออกแบบ
ไม่
เออ
สาบแช่ง
ตัดต่อจาก
ไม่
หมอดูมีความสาบแช่งได้
ไม่ใช่ไม่ได้ตัดออกแต่ว่าไม่ได้อัดอันนี้ใช่ใช่
ไม่ได้อัด ตีแม่ตีสาบแช่งทำหุ่น
เออ
ไม่เอา
จิ้งเลย
อ่ะเราเริ่มเลยแขกรับเชิญที่ไปกับเรา
อ่ะถาม
ค่ะ
เป็นยังไงมา
ทำไมเราถึงเลือกพลน
เออ
หมอดูบอกว่าร่วมงานกับแฟนเก่าปีนี้จะดี
โอ
เอาก็เลย
้
ซึ่งปีที่แล้วอ่ะมัน
เราก็ร่วมมาบ่อยเยอะนะปีที่แล้วอ่ะ
เฮ้ยใช่เนาะไปนู่นไปนู่นด้วยกัน
ปีที่แล้วก็มีคลิปไวรัลใช่ไหมคะนั่งเครื่องบินข้างแฟนเก่า อันนั้นก็10 ล้านวิว
โอ้
แล้วหมอดูก็บอกว่าได้กับแฟนเก่าเนี่ยหมายความว่า
ไม่
ได้ร่วม
ได้ร่วมงานได้ร่วมงาน
ได้
ได้เอา benefit อ่ะได้ผลกำไรที่ดีอ่ะถ้ากับร่วมงานกับแฟนเก่านี่ดี
อ๋อ
ออกมาส่งเสริมเรา
เลย ส่งเสริมเสริมดวง
แล้วเราไปติดต่อเขายังไงอ่ะเพราะว่าเราบล็อกเขาไม่ใช่หรอ
อ่ะขั้นตอนการติด
ต่างคนต่างบล็อกค่ะ
เออ
เราติดต่อคุณแท็คภรัณยูไปยังไงบ้าง
ให้เลขาติดต่อไปกับทางผู้จัดการค่ะ
จริงๆเวลาเราติดต่อแขกรับเชิญไปเราต้องส่งครีมให้เขา test ไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือว่า
เราบอกว่าไม่ต้องขายครีม เรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ครีมใดๆอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเขารีวิวครีมก็คงมองไม่เห็นผิวเขาอยู่ดี เราก็บอกแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องเดินออก
แต่เมื่อวานหลายคนบอกว่าไม่เป็นตัวเรามือสั่นใจสั่นหน้าเรานิ่งแบบว่า
แค่นั้นก็ได้ เครียดค่ะคือคนไม่เคยเจอกัน10 ปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดีไงคะเราเลิกกันแบบว่า เหมือนใครเอาหมาพิทบู2ตัวอยู่ในถังอะแล้ว1 2 3เปิดมาแล้วเรากัดกันอะ
คือมันไม่ดีเลย
มันไม่ดีเลยในสมัยอดีตเนาะแล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่แบบเฮ้ยเราเจอกันแล้วเราจะแบบคุยกันได้เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนเข้ารายการมีคุยอะไรกันก่อนไหมหอม
ไม่ได้เจอค่ะ
ไม่เจอเลยเปิดตัวในรายการเลย
อ้าวในรายการคือสดๆเหรอ
ไม่ได้เจอบนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกจริงหอมนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะ
เหรอ
ก็นึกว่ามีการแบบเตรียมตัวก่อน
ไม่มีค่ะดีลงานผ่านผู้จัดการเขาตลอดค่ะ
แล้วทำไมถึง
แล้วนี่
ถึงแบบอยากเลือกเขาอะไรเงี้ยทั้งที่เราแบบไม่ได้คุยกันมานานหรืออะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรที่อยากจะเคลียร์กัน
เอา
ก็คือหอมอ่ะรู้จักนิสัยเขาอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว
อ๋อ
เรารู้ว่าไอ้วันที่เราทะเลาะกันอ่ะตีกันอ่ะตีจนตับแล้วนิสัยเราเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราโกรธง่ายหายเร็วหอมว่าเขาอ่ะเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ได้จดจำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจพูดคุยกับคนนี้ได้มากที่สุด
อ่า
รู้สึกว่าสบายใจที่จะร่วมงานกัน
อ่า ตอนติดต่อไปเขาไม่ได้ถามกลับมาเลยว่าทำไมชวนเขามาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ค่ะเพราะเราไม่ได้คุยเป็นเลขาเราติดต่อกับผู้จัดการ
ครับเลขา อ๋อเลขา
แล้วเราก็เจอกันบนเวที
แล้วพอได้คุย
แต่มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เราต้องร้องไห้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากขอโทษเขาในสิ่งที่เรายังไม่เคยพูด
ค่ะ จริงๆอะหอมเป็นคนเขียนสคริปต์รันเองว่าจะอะไรบ้างนะคะแต่ตอนนั้นอะสมองมัน พอมาปุ๊บมันลืมไปหมดเลยค่ะว่าอะไรเรียงร้อยอะไรยังไงแล้วก็ จริงๆแล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้วแต่ว่า เรากะว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราก็จะไม่ร้องหรอกแต่บังเอิญคุณมดดำเนี่ย เขาดันเอาสคริปต์นี้ขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็ ถามไปทางแท็กก่อนแล้วแท็กพูดอะแล้วเราแบบพูดดีจังเลยอะมันทัดใจอะมันทัดใจอะเราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอะมันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอะมันบิ้วเรา ก็เลยพอถึงตาที่เราพูดอะมันก็เลย
ไหลออกมา
นิดนึงแต่บอกตัวเองว่าอย่าร้องนะมันอายเขานะมันการร้องไห้ ต่อหน้าสื่ออะไรแบบนี้มันพอเถอะอะไรเงี้ยแต่มันกั้นสุดๆแล้วค่ะจริงๆคือ
กันไม่ไหวเนาะ
แล้วมันก็บวกกับเรื่องที่พนักงานลาออกโดยที่ไม่บอกเราด้วยมันสร้างความเสียใจกับเราอะค่ะ
ก็เลยรวมกันไปใน moment นั้นเนาะ
ค่ะแล้วก็เสียดายเงินที่เพิ่งให้พนักงาน <laughs> มันหลายอารมณ์ค่ะ
แต่ มันก็มีท่อนหนึ่งที่แท็กตอบออกมาแล้วแท็กก็เหมือนเสียงสะอื้นไปด้วย
ไม่ทราบเลยค่ะสมองคือหูดับไปตอนนั้น
แล้วพี่หอมเนี่ยพอได้ไปออกรายการเงี้ยได้คุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างแบบมันมีอะไรที่เรายังติดค้างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เคลียร์กันตรงนั้นจบไหมพี่
คือหอมว่าการมาเจอกันมันสบายใจขึ้นค่ะเพราะแต่ก่อนเราจะร่วมงานกันอย่างเงี้ยพอมีรายชื่อเห็นรายชื่อกันเราก็จะเลี่ยงกันแล้ว
เออ
เล่นละครเรื่องนี้เหรออ๋อมีเล่นเหรอก็งั้นไม่รับดีกว่าหรืออะไรเงี้ยมันเลี่ยงกัน
อ๋อคือเลี่ยงมาโดยตลอด
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยมันก็จะระแวงว่าเราต้องอัดเสร็จก่อนนะก่อนเขามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้างใครไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ดีแล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้ง3คน
แสดงว่าวันนี้เราก็เลิกฟังเพลงเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้คือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แล้ว
เป็นเพื่อนได้กับแฟนเก่าได้
ทุกคนหรือเปล่า
ทุกคนเลยไหม
ข้ามคำถามนี้ไป
ว้า
เอา
ที่เขาบอกว่าร่วม
ทำได้ด้วยเหรอ
งานกับแฟนเก่าแต่ปังก็คือ
ข้าม
เอาจะปังไงมันจะปังไงเพื่อ
เรียงมาเลยนะเรียงมาเลยเรียง
หรือว่า
มันจะปัง
ข้าม
เราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แต่ไม่ทุกคนขอเว้นวรรคไว้
ข้ามเอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกับแท็กได้นะตอนนี้
อ๋อ
อ๋อเอาตอนนี้
โอเคชื่อเดียว
ชื่ออย่าง
ชื่อเดียว
คือ ไม่รู้ดีกว่าคือเราอยู่ๆมันก็ร่วมงานกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วคนอื่นอ่ะ
ข้าม
อ่ะอย่างนี้
พี่
เดี๋ยวมันจะตอบประเด็นอื่นไงเอาที่คนเดียวพอ
แล้ว อ่ะแล้วอย่างนี้จะเอาหอมรับแขกกลับมาเพื่อจะมารับแขกพรุ่งนี้ไหม
เออ
หอมรับแขกมันปิดซีซั่นไปแล
เอ้อ
ว
อันนี้เป็นเทปพิเศษไงถ้ามันกระแสดีร่วมงานกับแฟนเก่าแล้วมันปัง
จริงๆร่วมงานได้เลยเพียงแต่เราแค่ยังไม่เจออะไรที่เหมาะสมแต่ถ้ามีอะไรเหมาะสมเราก็สามารถนึกถึงเขาแล้วก็เลือกเขามาร่วมงานได้ค่ะ
วันนั้นหลังรายการแล้วหลังจาก ปิดกล้องไปแล้วมีโอกาสได้พูดคุยอะไรกันบ้างไหม
มันดึกแล้วค่ะก็เลยไม่ได้พูดคุยแต่ว่าแบบขอบคุณภรรยาเขาก็ทักทายอะค่ะ
แล้วถ่ายรูปคู่อันนี้คือเป็น moment ที่เราตั้งใจไหมแล้วก็ที่เห็นพี่หอมเขียนแคปชั่นดูน่ารักหลายๆคนก็แบบเข้ามาแบบดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาอัดรายการกันหอมก็เลยถ่ายรูปคู่ไว้เป็นที่ระลึก
อ่า
ว่าโอเคนะงานมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก
แต่แคปชั่นมันก็เป็นเหมือนเป็นการพูดถึงในอดีตที่เราปลดปล่อยคือมันเคลียร์ใจปัญหามันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ หอมอยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ ไอการโกรธเราอาจจะเก็บเขาไว้ในใจว่าแบบ มันคาใจมันเป็นเรื่องกวนใจเรามันไม่ได้ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาหอมเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ
เออ
หอมว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอ่ะคำขอโทษอ่ะมันพูดไม่ยากเลยเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรดีกว่ามีศัตรู
ครับ
ค่ะ
เลิศ
แล้วมีงานติดต่อขึ้นมาอีกไหมครับหรือว่าเราต้องเป็นติดต่อเขาไปเองคนเดียว
ต่อไปถ้าเกิดมีงานคู่ติดต่อมาทำไงหอม
รับได้หมดค่ะแต่ก็ดูกาลเทศะไม่ใช่ว่าวาเลนไทน์ติดต่อมาคู่กับแท็กอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่
เขามีแซวเรื่องความรักเราไหมครับ
เออ
หมายถึงตัวเขา
พี่
เขา
เหรอคะ
แทกอ่ะ
อะเขา
เขา
ไม่อะค่ะ
เออ
เขาก็อยู่ในสคริปต์ค่ะ
เขามีแซวเราสวยขึ้นไหมครับ
เออ
ไม่ค่ะ
แต่ว่ามีดาราท่านหนึ่งบอกว่าเรามีแฟนมีดารามาจีบเรา
เออ
ใช่
ใครอะ
เขาบอกว่ามีคนมาจีบเรา
เราเชื่อคำพูดเขาเหรอ
เขาเป็นถึงแม่อ้วนรีเทิร์นเลยนะ
เขา
แล้วอ้วนเลยนะ
เป็นแม่เรานะที่เราเคารพนะ
เราต้องรู้จักแม่อ้วนรีเทิร์นอย่างดีสิ
อ้าว จะบอกว่าแม่โกหกเหรอ โอ้
โอ้โหยังเบาไปเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี จริงยืนยันไม่มีเกี่ยวกับวาเลนไทน์นี่วาเลนไทน์นี่ย้ายเห็นนะมีช่อดอกไม้มานะ
ไม่มีค่ะ บาร์โฮส forever ค่ะ
โอ้ย
เฮ้ยบอกเขาไปเมื่อเหรอ
และกับพี่ป้องนี่เราไม่ต้องลุ้นแล้วหรือว่ายังไง
พี่ป้องมีลุ้นค่ะลุ้นได้
ลุ้นยังไงบ้างถ้าสื่อถ้าต้องเชียร์ถ้าคนจะต้องเชียร์ว่ากับพี่ป้อง
หอมว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่าเวลาที่หอมเจอเขาแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มันสื่อได้มันสื่อได้ใช่ไหม
ยังไง
สัญญาณได้ใช่ไหมคะว่าเขาชอบ จับสัญญาณได้ชอบมาคลิกไลค์ตลอดแหละลูกอ่ะ
เออ
แสดงว่าสิ่งที่มันผ่านมา10 กว่าปีที่แล้วมันคือมันจะกลับมา
แล้วเราก็สวยก็คือแบบเขาจะมีความเอ็นดูหอมว่าบางทีมันเกินเพื่อนหรือเปล่า
เออ
ไม่หรอกจริงๆเป็นเพื่อนกัน เจอกันแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเคยคุยกันนะแบบถ้า40อ่ะเราไม่มีใครเรามาอยู่ด้วยกันไหม
เออ
แต่ส่วนมากความรักเขาก็เริ่มจากเพื่อนหมดเลยนะครับ
แล้วเราไปเช็ค เออ
เนี่ยหอมถึงบอกว่ามันยังมีช่องอะไรนิดๆอ่ะเข้าใจป่ะและไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้า40เราไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมันคือประโยคที่มาจากปากผู้ชายนะ
อ๋อ แล้วเราไปเช็คเขายัง
หอมมีสิทธิ์คิดได้ใช่ไหมถ้าประโยคนี้หลุดจากปากเขา
เออได้
ไม่แล้วพี่หอมไปเช็คเขาหรือยัง
ถ้าเกิดพี่ ถ้า
เช็คถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่เอากันอยู่แล้วหมายว่าไม่เอาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
โอ้
แกงพูดหรือเปล่า
เออ
เขินหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้พี่หอมหยอดเขาปะเนี่ยเอาดีๆตอนเวลาเจอหน้าเขาเราทำอย่างนี้ปะเนี่ย
มันสนิทกันมากค่ะ
เออ
สนิทกันแบบอุ้ยแต่ก่อนนี้เรียกกันผัวไปไหน
เออ
เมียอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วอยากสนิทถึงขั้นที่เราเรียกไหม
ไม่ค่ะมันรู้จักกันมากเกินไป
แล้วถ้าเชียร์มากๆมันจะมีการลื่นล้มอย่างนี้มาลื่นล้มกันแบบเอ๊ะ
ได้ลมเออ
เชียร์มากๆหรอเรายังมีสติกันอยู่อ่ะผมว่าตราบใดที่ยังมีสติกันอยู่เราคิดว่าเราลองมองหาคนอื่นกันก่อน
เออ
เออ
อุ้ย
สกรึบสกรึบ
สคริปต์สคริปต์
ไปดื่มกันไหม
แต่แล้วตอนเนี้ยเราสวยขึ้นหน้าใหม่ขออนุญาตนับหน้าใหม่
เออหน้าใหม่ก็สวยขึ้น
ค่ะ
เราไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเลยเหรอ
เนี่ยคิดนานแสดงว่ามี
เออ
ไม่ก็
ดูมีพี่รถนะพี่หอม
เราก็ไม่รู้เราไม่รู้เขาพูดเล่นพูดจริงจีบนะครับจีบได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะมีคุยกี่คนครับนับมือ
ไม่ได้คุยเลยเพราะ
อ๋อ
อ้าว
ว่าเวลาเขาพูดมาเราไม่ได้ไปต่อ
เออ
อ่ะแล้วคนที่เคยบอกว่าจะเจอล่ะ
เจอแล้วแต่ว่าไม่
เจอไปแล้ว กลับไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วด้วย
ไปแล้ว
ปิวแล้ว
ไม่ได้ชอบเขา
อ่ะไม่งั้นหมอดูราคา10,000เนี่ยเขาจะบอกว่าจะเจอเมื่อไหร่
บอกว่าไม่เจอยังไม่เจอหาเงิน
อ่ะ
เจอตอนไหนครับ
ตอนนี้ไม่เห็น
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วก็เห็นว่าปีนี้เรื่องการขายของอะดีมากแล้วก็ให้
เออ
say goodbye วงการบันเทิงเลยนะ
เอ้า
ไม่พูดว่า say goodbye ได้เลย
แล้วพี่หอมจะเซไหม
ตอนนี้หอมก็ fade มาประมาณแบบ 90% แล้วนะคะไม่ได้เชื่ออะไรมากมาย
เออ พี่หอมขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับหน้าใหม่หลายๆคนบอกว่าจะหยุดได้หรือยังครับเพราะตอนนี้สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อตายค่ะ
อ้าว
ก็ยังมีก็ยังไม่
ยังไม่อยู่ดีกว่า
หอมพูดเล่นคือหอมอะเอาอะไรจริงได้บ้างวะ
เออว่ะจริง
หน้าใหม่ยังนิสัยเดิมเลยอะ
ตัดยากเกินอ่ะ
แต่ตอนนี้สวยมากสวยมาก
เออตอนนี้เขาเหมือนลงตัวดีแล้วนะหอ
คือตอนนี้โอเคแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรอะค่ะมัน เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหน้าหย่อนคล้อยหรืออะไรเดี๋ยวค่อยไปคิดในอนาคตอีกทีหนึ่ง
เออ อันนี้เราไปขอที่ไปทำมาล่าสุดอ่ะบินไปอันนี้คือเอาต้นแบบเอาแม่แบบไปไอ้ดาราเกาหลีเลยเหรอ
ไม่ได้เอาเล็บอะไรไปเลยคือเพราะตะเวนไปก่อนรอบหนึ่งตะเวนถามคลินิกต่างๆว่าหน้าอย่างเงี้ยต้องทำอะไรเกาหลีส่วนใหญ่บอกให้ทุบหน้า เราก็เลยแบบ ทุบหน้าทุบหน้าก็เป็นผู้หญิงหน้าโหลเหมือนคนอื่นอยู่ดีเพราะหน้าไม่ได้แตกต่างอะไรงั้นส่องกระจกดูหน้ามีปัญหาอะไรมีปัญหาที่ตา
อ่า
อยากให้ตาโตแต่ตามีตาสองชั้นอยู่แล้วตาสองชั้นมากก็ไม่ชอบงั้นก็ดึง Endotine แล้วกันเจาะ4จุดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบส่องกล้องดึง
อ่า
หน้าผากขึ้นนิดนึงมันจะได้ตาโตแค่นั้นเองค่ะ
อ่ะต้นหอมไปถามอีกเมื่อกี้บอกจะออกจากวงการจริงเหรอนี่แค่
หอมก็เฟดมา 90% แล้วค่ะ
นี่คือ fade จริงๆตั้งใจทำงาน
แล้วทำไม
fade ออกจากวงการบันเทิงจริง
ถ้าเชื่อหมอดู
ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีออกรายการหรือออกอะไรแล้วนะยังเก็บรายการไว้เฉพาะเป็นรายการที่เราเป็นพิธีกรประจำ Take Me Out มีรายการใหม่ขึ้นหอมกับหอย แล้วก็ ละครของเชนคือละครเนี่ยว่าจะไม่รับแต่เชนติดต่อมาให้เล่นบทเคอรี่
โอ้โหก็เลยเอาหน่อย
แล้วก็
ฝืนนะฝืนบทท้าทาย
มันท้าทาย
ท้าทาย
บทท้าทายเอ๊ะเขาเล่นยังไงนะ
อ่า
การเป็นเคอรี่เล่นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าขอดูรายชื่อหน่อยมีใครบ้าง
มีใครบ้าง
เคอรี่มีใครบ้างแพทณปภา ตีชา
โอเค
ใบเฟิร์น
เออ
พิมชนก
อ๋อ
เออ
เราก็เราเกรดเดียวกับใบเฟิร์น
อ๋อ
อ่าเราก็เลยรับ
แล้วแขกที่จะมาร่วมงานด้วยหมายถึงว่าหนุ่มๆมีใครบ้าง
เต๋าสมชาย
เออ
ก็เล่นเป็นเจ้าของบาร์
ไม่กลัวโดนทุบเหรอ
<laughs> แล้วก็เราไปถ่ายสถานที่อาบอบนวดจริงๆใช่ป่ะ คือทุกคนก็แต่งตัวแหละในอาชีพใน character ตีชาเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งเขาก็เปิดทำการนะแล้วก็มีคนมาถามตีชาว่าหนูเบอร์อะไรอะลูก
แสดงว่าที่พูดมาคือทุกคนตีบทตี
เหมือน โอ้โหตีบทแตก
อ่า
อาจารย์นี่คือผลงานทิ้ง
แต่งตัวปุ๊บเหมือนปั๊บเลย
พี่หอมขออนุญาตถามอันนี้คือผลงานทิ้งทวนไหมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเหมือนว่าหลังจากนี้จะไม่รับแล้วเหรอ
หอมว่าไอ้10%ที่หอมเก็บไว้อะมันเป็นงานที่เรารู้สึกอยากทำมากกว่าค่ะว่าเราอยากทำอะไรอะไรเนี้ย
แต่เราไม่เสียดายใช่ไหม
ถ้ามีอะไรที่มันติดต่อแล้วมันน่าสนใจ
ก็อยากรับ
ก็อยากลองดู
ก็ท
แต่ถ้าแสดงว่างานละครเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วจะต่อจากนี้
แทบไม่มีค่ะเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะแต่ว่ามีละครเหมือนต่างประเทศติดต่อมา
อ่า
หอมว่าอันนี้มันท้าทาย
อ่าอันนี้ก็จะถาม
อันไหนที่ท้าทายก็จะรับแต่ว่า
ำก็จะรับ
ใช่ก็
รับแค่10%
ขอดูไปเรื่อยๆว่าcontact มันตกลงกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นดาราสาว10%
ไม่ค่อย
เป็นดาราสาว 10% ที่เหลือเป็นดาราชายเหรอยังไง
โอ้โห
แต่ยังไม่เกษียณใช่ไหมยังไม่เกษียณใช่ไหม
ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ยังไม่เกษียณ
ยังค่ะยัง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนแต่ธุรกิจมันดีหอมคิดว่าหอมโฟกัสทางธุรกิจไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
ทีมยังสั่งได้อยู่เนอะ
อ่า
เป้าหมายเรายังอยากได้เงิน100 ล้านอยู่ฉะนั้น
อ่า
หอมก็แค่เดินตามบันไดที่วางไว้ว่าบันไดไหนที่มันจะทำให้หอมหาเงินก้อนนี้ได้ค่ะ
เกิด
เรายังได้สามกันอยู่เนอะ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ยังได้สัมภาษณ์กันอยู่เนาะ
เรายังได้สามกันอยู่เนอะ
กับพี่ๆสื่อทุกคนนะคะไม่มีปฏิเสธอยู่แล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้ตอบก็คือวิ่งหนีเลย
อ่า
เออโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอา